อย่าลืมกดติดตามมุ่งสู่ หนึ่งหมื่น Subscribe ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน Porly Review ค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้กัน ขุนนางหญิงยอดเสน่หา
哎，我想好了，第一场求己。
穆卓华，江南首富慕容的庶妻女。
好啊，一字不错呀。
以乡试乙榜第二十五名考中举人，此番是他第一次入京。
โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ บอกเล่าเรื่องราวสุดน่าติดตามเป็นอย่างมากของคุณหนูเจ็ดแห่งสกุลมู่ ลูกสาวอนุอย่างมู่จั๋วฮวานางเอกของเรานั่นเองค่ะ ที่มีนิสัยร่าเริงเฉลียวฉลาด มีวิชาความรู้เกี่ยวกับแพทย์ติดตัวอยู่ เพราะว่าแม่เคยสอนไว้พร้อมกับความเอาตัวรอดเก่ง เพราะว่าแม่นั้นนะคะ ได้เสียชีวิตจากไปตั้งแต่เด็กค่ะ ก็เลยต้องดูแลตัวเอง พ่อก็ไม่ค่อยสนใจอ่ะทุกคนมีเมียเยอะถึง สิบแปด คนด้วยกัน จำนวนลูกไม่ต้องพูดถึงค่ะ เยอะจนลืมเลยว่าใครเป็นใคร และก็ด้วยสาเหตุนี้เองทุกคนนางเอกอ่ะก็เลยตั้งใจมุ่งมั่นในการศึกษาร่ำเรียนนะคะเตรียมตัวจะไปสอบเป็นขุนนางหญิงที่กำลังจะเปิดสอบเร็วๆนี้
女儿家不好好读书，可是要嫁人的。第二场求我。
อยากจะมีเส้นทางชีวิตของตัวเองค่ะแทนที่จะต้องแต่งงานอยู่กับเรือนใดเรือนหนึ่งไปชั่วชีวิต
既然要参加恩科会试，怎能不去文登门？
และอาจจะเจอกับเรื่องปวดหัวปวดใจ
小猫只想升官发财，可不想受牵连。
การเดินทางมุ่งหน้ามาสอบเป็นขุนนางหญิงของนางเอกนะคะ ก็เลยได้เริ่มต้นขึ้นทุกคน พร้อมๆกับการศึกษาเรื่องราวอดีตชีวิตของแม่ที่เสียไปค่ะ ซึ่งการเดินทางมาสอบขุนนางของนางเอกในครั้งนี้นั้นค่ะ ก็ทำให้นางเอกนั้นได้บังเอิญพบกับ
你就考不上，本王养你三年。
จอมมารเทพเจ้าแห่งสงครามผู้น่าเกรงขามอย่างติ้งอ๋อง พระเอกของเรานั่นเองทุกคน ผู้ที่เก่งกาจทั้งบู๊และบุญ ผู้ที่จะไม่แต่งงานค่ะ จะครองตัวเป็นโสด น้องชายต่างแม่สุดรักของฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน และก็เป็นผู้ที่ขอให้มีการเปิดสอบขุนนางหญิงอีกครั้งค่ะ ที่นางเอกจะมาสอบนั่นเอง ที่ตอนนี้นั้นค่ะ ติ้งอ๋องนั้นก็กำลังตามสืบเรื่องราวที่สุดแสนจะค้างคาใจมานานแสนนานค่ะทุกคน ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ในตอนที่ตัวเองอ่ะเป็นผู้นำทัพในศึกสงครามค่ะ ณ แม่น้ำชื่อหมาที่กลับถูกลอบโจมตีอย่างหนักทุกคน จนกระทั่งทหารทั้ง สามหมื่น นายที่ติดตามติ้งอ๋องไปนั้นเสียชีวิตลงหมด เหลือเพียงแค่ติ้งอ๋องคนเดียวค่ะ ที่ก็บาดเจ็บสาหัสจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ที่ทุกวันนี้ค่ะ ก็ต้องใช้ยาประคองอาการอยู่ตลอดเวลาด้วย เพราะว่าร่างกายนั้นไม่แข็งแรงสมบูรณ์ดังเดิมโดยที่การบังเอิญเจอกันของพระนางของเรานั้นเกิดจากนางเอกค่ะ ที่ดูเหมือนว่าจะใช้ติ้งอ๋องนะเป็นโล่กำบังป้องกันตัวจากการโดนตามให้กลับไปแต่งงานกับนายอำเภอที่บ้านเกิดทุกคน
去荆轲探花穆卓华，从穷乡僻壤的小地方。
แต่นางเอกนั้นไม่มีความคิดที่อยากจะกลับไปแต่งงานค่ะ อยากจะอยู่สอบเป็นขุนนางหญิงอยู่ที่นี่ ในขณะที่ติ้งอ๋องค่ะ ก็รู้สึกแปลกใจ
女子就算考中进士，也不过是回家相夫教子。
ที่นางเอกนั้น รู้วิชาข้อมูลตำรับยาวิชาแพทย์ที่ไม่น่าจะมีผู้ใดล่วงรู้แล้วอ่ะมันเหมือนเป็นความลับมันเหมือนเป็นวิชาแพทย์เก่าแก่ไปแล้วบวกกับความเจ้าเล่ห์ความโกหกลื่นไหลเหมือนปลาไหลไปเรื่อยของนางเอกค่ะก็นำมาสู่การเฝ้าติดตามจับตามองแบบว่าจับตามองเผื่อๆไว้ก่อนทุกคนเผื่อไว้ว่าอาจจะเป็นศัตรูซึ่งก็เป็นจริงๆค่ะเป็นศัตรูทางใจทำใจติ้งอ๋องหวั่นไหวหนักมาก
女子就一定要求婚嫁人，就不能实现心中抱？
เลยกลายเป็นว่าจากที่ไม่รู้จักเหมือนจะไม่ถูกชะตาค่ะกลับกลายเป็นความผูกพันเริ่มรู้จักกันช่วยเหลือกันซะงั้นทุกคนพร้อมกับว่าเรื่องราวที่ต่างกำลังตามหาคำตอบอยู่นั้นอาจจะมีปลายทางจุดจบเดียวกันก็เป็นได้ค่ะที่งานนี้สืบหาความจริงกันไปก็รักกันไปแบบฟินแบบเขินละมุนีดีกับใจมากทุกคนอยากจะชวนให้ไปโดนติ้งอ๋องกับมู่จงฮวาตกด้วยกันค่ะ
卓华愿以身为上，落下这第一刀。我想要通过自己的力量。
ที่อยากจะกระซิบบอกทุกคนว่างานนี้ทาง Porly Review นั้นโดนติ้งอ๋องตกหนักมากทุกคน จากตอนแรกที่ดูๆนะก็จะมีความขรึมๆนิ่มๆดูเป็นจอมมารเทพแห่งสงครามอย่างที่นางเอกว่านะคะ แต่พอแบบว่าติ้งอ๋องเขาเริ่ม
王爷，您这是在说您自己呢？
กลายร่างเป็นแบบ
您不就是我的桃花吗？
มีความนุบนิบก็คืออ๋อยิ้มทีก็คือพริมค่ะตายค่ะตายเขินม้วนกันไปเลยทุกคน แล้วก็บวกความแบบว่าเข้าคู่เข้าขากันความน่ารักขี้เล่นจอมเจ้าเล่ห์ของนางเอกเข้าไปก็คือจบค่ะทุกคนเรื่องนี้ก็คือสนุกฟินลุ้นชวนติดตามชวนตามหนักมาก เคมีทั้งคู่ก็คือดีความแหย่กันงอนกันหึงกันรู้ทันกันช่วยเหลือกันก็คือฟินค่ะ
如今前厅已定，
บทก็คือดีมีทั้งเรื่องราวที่เข้มข้นที่เป็นแก่นของเรื่องที่ชวนคิด
瞧瞧卓华能
这一整趴
ชวนตามว่าเฮ้ยจะยังไงกันแน่นะ
不是个解释，
ตัดบทด้วยความหวานของติ้งอ๋องและนางเอกค่ะทุกคน
而是要开始你的情
รวมด้วยจังหวะนรกฮาโบ๊ะบะแบบเกินคาด
卓华愿以身为上，落下这第一刀。
พร้อมด้วยนักแสดงสมทบที่ช่วยสร้างความสนุกให้กับเรื่องอย่างองค์ชายใหญ่หลิวเชินค่ะ ที่ก็ได้นักแสดงนำอย่างโจวี่หลานหรือว่าร่างๆจากรักนำทางไปหาเธอนั่นเองทุกคนที่ตัวเรื่องนี้นะคะก็คือจะเป็นองค์ชายใหญ่เนาะแล้วก็จะเป็นคนที่รักแล้วก็เป็นแฟนคลับเบอร์หนึ่งของเสด็จอาอย่างติ้งอ๋องเป็นอย่างมากค่ะ ที่ตอนหลังๆเนี่ยก็เริ่มแล้วค่ะเริ่มจะไม่เป็นแฟนคลับและเริ่มจะกลายเป็นคู่แข่งทางใจแทนค่ะทุกคนเพราะว่าตัวองค์ชายใหญ่นั้นแอบแอบเริ่มมีใจให้กับมู่จัวฮัวนางเอกของเราซะแล้วทุกคนทั้งที่ตอนแรกนะตัวองค์ชายใหญ่กับนางเอกเนี่ยถือได้ว่าเป็นคู่อริกันเลยทีเดียวค่ะพร้อมด้วยแก๊งผู้พิทักษ์อย่างสาวชัยนักกินผู้แข็งแกร่งนะทุกคนที่ติดตามนางเอกมาตั้งแต่บ้านเกิดค่ะที่จากความพูดเก่งชวนกินเก่งนะก็สามารถเปิดใจและเปิดปากองครักษ์สุดพูดน้อยประหยัดคำพูดอย่างจูโม่ องครักษ์สุดซี้ของติ้งอ๋องไปโดยปริยายค่ะ พ่วงด้วยองครักษ์สุดดุดันอย่างจูเจียน ที่ก็ไม่รู้ว่าจะดุไปไหนทุกคนดุเกิน ที่ความภาพชุด แสงสีอลังการงานสร้างมากทุกคนให้ภาพมันฟ้องเลยค่ะ พร้อมด้วยเพลงประกอบซีรีส์ที่เพราะเวอร์ที่ใดๆก็คือตามไปลุ้นไปสืบไปเชียร์เรื่องราวของติ้งอ๋องและมู่จั๋วฮวานางเอกสุดแสบของเรากันต่อในคุณนางหญิงยอดเสน่หา
恨我没有早些想起来。若早些想起，我们或许能少走些弯路。
อย่าลืมตามไปรับชมกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Porly Review ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย